บายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังเราฟังไทยและต่างประเทศเสาซุกเอาหญ้าเข้าไปให้งัวและกัหาเก็บพืชนมาตามแขมทางเนาะพี่น้องมือนี้นะผลชิมาพี่น้องเบิ่ไแมนี่มเมฆดำเป็นก้อนบักใหญ่เลยว้าต๊เสาซุกเกือบมาบบทันเนาะดีแต่ได้พื้นมาก,ก่อนเพราะว่าผลชิมาประมาณอีกเพิ่นว่าสีมีฝนนะพี่น้องส่วนนี้เขาก็เลยสิหาฟืนมาไว้ก่อนเนาะมาไว้อัน พอได้ดั่งมือฝนตกนะจังหน่อยฝนตกแล้วพื้นมันเปียกเนาะสาซุกเก็บมาแล้วแต่ว่ายังมัวันได้พันได้ส่อมก็เลยเสียลงมาส่อมเนาะสาซุกได้ใส่แว่นตาได้พี่น้องเอาพื้นเนาะบาดนี้นะขั้นโใส่แยเลยหุ้ยซึกย่านย่านเพราะว่าอันย่านไม้กระเด็นใส่คือไม่วาเลยเนาะก็เลยใส่แว่นตาพี่น้องเลยกันไว้ป่า,าเิเมฆดำเดี๋ยวชิเก็บลงมาส่อมอยู่เพียวเนาะ ซ่อมแล้วเา้าเอาโอน้อยนะเฮามาซุกเข่านะพี่น้องซุกเข่าไปว่ายกองตลางเนาะแต่ว่าบางอันเสาสซุกกระช่อมตัดมาแล้วตัวแรยังบม่ซ่อมแลวเฮาจะซ่อมเนาะเสาซุกคิดยุว่าผลมันชิมาแล้วว่าแต่มือเศ้านะพี่น้องก็เลยว่าโอ้ยกระเทยเอาหญ้าเข้าแล้วก็เอาพื้นหาเอาพื้นออกมาเลย บปล่อยให้รถเท่าเสียเที่ยวเนาะเดี๋ยวสะุกซอมพื้นแล้วก็ได้กินข้าวแล้วตัวเกี่ยวเพิ่งกำลังเฮ็ดแนวกินพี่น้องบรรยากาศเย็นดีขนาดมือึ้กุ้มอยู่สามมือพี่น้องเลยพื้นสํานี้ อันนี้กัพื้นได้ในกระสอบนี่พี่น้องพื้นอันนี้กัเดี๋ยวจงเอาข้าไปโล่ตัวนี้ซ่อมแล้วแล้ว <c oughs> แม่ว่าเพื้นได้แต่ยืนเบิ่ง <c oughs> บอกก้าพันพื้นแล้วสาวซุกกาพันก็ต้องได้ใช้เวนตาได้พี่น้องเ้ยกันไว้เนาะ โชคดีเนาะตัดเบนตามาแบบได้ทันเวลาไม้แบบว่าดอกคักนะตัดแบบพอดีดังง่ายๆเนาะกระเด็น พี่น้องจังหน่อยสาวซุกสีผ้พาพี่น้องแอบชีลงไปเบิ่งเนาะมันมีอยียงแบบแปลกผิดปกติเนาะในบ่อนสร้่งบ้านเฮ้าห,าหน์นาเดี๋ยวจังหน่อยสาวซุกสีผ้าลงไปสังเกตเบิ่งเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อคืนนี้มีเสียงมาเห่าเมื่อคืนนี้พี่น้องมาเห่าี่แหละเห่าแล้วชีไปถามแม่เพินเนาะมาเห่าตอนจังโมง พื่อนนะพ่อได้ดัง่งยูพี่น้องเหงยเศษไม้แบบสัมนี้สํานี้ค่ะเนาะแม้ข้าเจ้าตัดเลยข้าเจ้าบริเอานาะเอากลับไปสบม,มาเนาะเสียดายแต่ต้นไม้ที่ว่ามันฮักเอทับหัวเฮาเนั่นแหละที่แรกไอ้นั้นเพื่อนว่าสีเอาวันไปเ็ศทานเนาะแต่ว่ามันยากเพื่อนว่าเนาะค้านเข้ามาในหัวนะค้านปีนเข้ามาเวลาเพื่อนตัดแล้วเพื่อนก็ได้แปลงหัวให้เฮาคืนเพื่อนก็นเลยบวเอาซ้ำเนาะเอาก็เลยได้ปะไว้ยุหันพุ่นแหละเอาไว้มือใดเฮา มีจักพุูนแหละเพราะว่ามันถอนใหญ่เนาะสำมขาสัโตเสาซุกนี่กลัวโตเสาซุกนี่อีกก็บ,บจักมันต้องในไซจักตัดมีแต่ต้นไม้ฮักทับหัวเฮาพี่น้องข้างหน้าทั้งๆนี่ก็หฮักอีกเ mm hmm. พิ่นว่าสิแปงให้เนาะบมดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นตัดเอาไม้เบิดก่อน mm hmm. โอ้ลมมาพี่น้องลมเย็นเลย ຊົງ3ມື້5ເທື່ອ1ພື້ນເຮົາກດ มือก็รลมมาแห้งแล้วฝนจีมาแล้วเสาซุกกาได้ตัดแล้วและกะสก็บใส่ล้อเข็นก่อนป้อเมกดำมาแต่ทางหลังคุณเนาะเบิร์บอรบอ,รอดเดี๋ยวนี้เนาะเอาไปเทลงใส่กองตารางเขาเลย จัดเพื่อความเป็นระเบียบเพียบหร้อยหน่อยหนึ่งเว <laughs> บทบ่พี่น้องก็มืดดำมาทางหลังทางหน้าห้าผัดแจ้งได้ทางแถวทางเทิงคุณผัดทางหลังนีมืดมืดมาแต่ทางฝั่งไทยคุณเนาะ พี่น้องล้นเลยเกือบไม่ทันเวลาไายบ้านนี้มันลุ้นนำกันว่ามันสิล่นบ่ล่นป้าโต๊ะสวดจุดพุ่นไปพี่น้องไปอุ้ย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 ลงแล้วป้ามือคักดแทบันี แล้วคอยมาเก็บน้ำหลังเพราะพี่น้องมืดคักโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่นไปแล้วนี่เกือบไม่ทันเวลาเดียวพื้นในกระสอบก่อนเนาะบัดน,นี้เนาะโอ้ย,อยประตูเขาล้ม น้องลมแห้งขนาด<ป>อันนี้เป็นกระสอบใส่หนาเขาเดี๋ยวนี้เถวซุกเอามาใส่พื้นเนาะ<ป>เอาเลยชิลออกไว้ไ<ป>ว่าพี่น้องฝน<ป>ี่มาแล้วบ้านนี้ ไหลไปทางหลังเนาะพี่เนี่ยแม่ฝนตกหรประจักทาง้งคุณเนาะพ,พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลมฝนกำลังสิมา หลังจากเอาพื้นเข้าแล้วพนกระตกมาอย่างนักเลยพี่น้องเลยตกมาแห้งๆเนาะอันโชคดีที่ว่าเอาเข่าว,วิตแล้วก็พผลกระเทจากจากลงมาเลยพี่น้องเลยบัดนี้สาวซุกสีพาพี่น้องเอฟซีลงมาเบิ่งนแนวที่ว่าเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าปูนของเห้านะมีแปดสอบนอะพี่น้องหลังจากเบ่าอายอาย,อ,ายอ,องอายเซียงผลเฮดเวียกแล้วอันตอนแรงมือวันอันเสาฮะเนาะผลเฮดเวียกแล้วแหละปูนกับมีแปดสอบ แล้วบานนี้แหละปูนเข่านะตื่นเศร้ามากหลยเห็นเจ็ดสอบเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวสุขสิ้าเข้ามาเบิงนะ่งเนาะผลพระเข้ามาใส่ตังค่ะพี่น้องเปียกหน่อยหนึ่งมักขนาดพี่น้องเลยตัง มันมันเข่ากับเพื่อนเขาขนาดนะแบบสีมันนะสาวซุกกักแบกบันเลยไว่าแยงเสาแยงแรงแยงแล้วแยงอีกเนาะคอยลงมาตอนนี้อันชุเพื่อนยังพันผากันมาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องยามเ้าเนาะเจ็ดโมงสาวซนะุกชิพาพี่น้องเอซมานับเบื้งปูนเนาะหนึ่งสอบอยู่นี่เนาะ เมือว่านี่แหละชุดพืนะพากันมาเฮ็ดหนึ่งสอบเนาะหสอบแล้วกัสองสอบสาสอบสี่สอบห้สอบหกสอบเจ็อบะพี่น้องคืออันปูนเท่าน้ะมี8สอบเนาะพอตื่นมาเลยเห็นเหลือเจ็สอบสาวซุกย้อนไปเบิ้งในคลิปที่สาวซุกลงมือวันเสานะคะในคลิปปูนมี8ปสอบอีลีแล้วตอนแรงแต่ละมือที่ว่าอัน บ่าอาไอา้ออกไงเสียงเฮ็ดเวียกแล้วเนาะแม่ว่าเพื่อนกะชิลงมากวดควรมละเอียดเหียบห้อยมานับเบิ่งปูนทุกมือเนาะทุกแรงเนาะเพิ่นนับเบิ่งแรงว่านี่กะับครบ8ปสอบพี่น้องเย้ยเพิ่นนับเบิ่งนะ่ครบ8สอบพอตื่นเช้ามาปุ๊บผิดว่าปูนบบเห็นสอบหนึ่งเนาะแล้วเชาทุกกได้ถามแม่เพื่อนว่ามีอย่างแปลกแปกไปบ่แม่ตอนที่ว่าอันปูนเท่าเสียนะวันคืนที่ปูนเท่าเสียแม่เพื่อนว่า ตอนใกล้สิฮอกสี่ถุ่มเนาะในเงินเสียงหมาเห่าหมาเห่านี่แหละเห่าแล้วก็แหลนลงมาแลนลงมาเห่าอยู่นโนนนี้แหลนลงมาเห่าแม่ว่าโดนเติบแม่ว่าก็บ่ได้ลงมาเบิ่งพี่น้องเลยเพราะว่า,ค,วา,า,าคิดว่าหมาเห่าปกติคิดว่าเห่าแบบเงินครูอาจารย์ใกล้ๆนี้แล้วแล้วพอดีตื่นเช้ามาแม่ว่าเพิ่นก็นลงมานับปูนเลยเนาะมานับปุ๊บปับ,ปบเบิ่งกะ เห็นป an e ูนเจ็ดสอบเพิ่นวานบแปลงวานนี้แปดสอบเพิ่นวาหายได้เท่าไรเพื่นวาเนาะการได้ยินทศเสียงมาห้าต่อนักลางคืนตอนนั้นไกล้ชิโฮซีถุมนั่นแหละเพราะว่าห้าหาผ้าเดียผ้าเดียวกอผ้านี้ขึ้นแล้วมันบังเนี่ยพี่น้องเนมลงมาบ่ค่อยเห็นเนี่ยวันนี้เนาะบ่ค่อยเห็นเครื่องของอันในเฮือนนี่นะแล้วสวนกระเสียดามหนึ่งปกติสวนเท่านั้นมีสองดามเนาะเดเห็นดาม ด้ามที่เสียนะคือด้ามใหม่เนาะอันนี้เป็นด้ามเก่าส่วนนี่แหละเสียอีกอันหนึ่งพี่น้องสว่วนบานประตูแลละบริ้เสียเนาะพี่น้องออกไปเบิงน้ำกันเนาะแม่เพิ่นว่านับแล้วบานประตูนะบริ้เสียเพิ่นว่าบานประตูใหญ่นี่มันนักเนี่พี่น้องบริเสียบานประตูใหญ่นี่บานประตูน้อยกับบริเสียมาเบิงน้ำกันเนาะ บานประตูน้อยนี่จะมี16บานเนาะแม่เพื่นว่าเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกครบเนาะส่วนบานประตูนี่มันชีอยู่เซึ่งหน้าเพื่อนเท่านี้เวลามาเหามาอย่างแม่เพื่อนแยงลงมาแล้วชีเห็นพี่น้องเลยสงสัยก็เลยบกุก้าเอาบานประตูนี่อีกอย่างถ้าว่าเอาไปก็มันก็คือสีขายย่างเนาะเพื่อน,อนบางทีเฮ็ดบริษัทบานประตูแบบนี้เด้์ขายขาย,ย่าง ส่วนปูนนี้มันขายง่ายเอาไปสามารถเทแันเทนี่ได้เลยเนาะว่าปูนเท่าเหลือก็เลยอยากขายนะว่า,าประมาณนี้ก็ได้สาซุกกะคิดว่าแม่เพิ่นนับพิษบ่อ่ะไปเบิ่งในคลิปลงมือแรงวันเสาร์นะเพ่อแบบมีปูนแปดสอบเลยแล้วตื่นเศา้ามากกเห็นปูนเจ็ดสอบตอนแรงที่สาซุกสาซุกถ่ายมือน,นั้นกับสี่โมงแล้วนะสี่โมงแรงแล้วสิเพ่นกับใกล้สิผ้ากันเลิกเวียงแล้วเนาะเกี่ยมผ้ากัน เคลียปูนเคลียอย่างที่ว่าอันพ่นก่อยแล้วนะเฮทมันเบิดแล้วก็เตรียมเก็บเรื่องเก็บของเตรียมเสียนเมื่อแล้วพี่น้องเลยแล้วแม่เพื่อนก็ได้มานับปูนอีกรอบหนึ่งเนาะกับประมาณนี้เลยพี่น้องเลยสาวสุ้กับโบคิดว่าเออปูนกระชีสียเนาะแม่เพื่อนกับโบได้คิดว่าปูนชีเสียพี่น้องแต่ก่าวกับโบเคยเสียแต่ว่าเพื่อนน่ะนับไว้ทุกมือ้อแม่เพื่อนน่ะเป็นคนที่ว่าละเอียดอยู่ได้ กะจะลงมาลลอกประตูหัวนี่เนี่ยหัวเฮ้ามันก็บ่ค่อยดีปานหดพี่น้องสามารถปีนออกปีนเข่าได้เนาะเพราะว่ามันต่ําหัวเฮ้านะเม็ดเดียวประมาณเม็ดเดียวตะนางเฮ้านะกระประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องส่วนโต๊ะใหม่นี่เนาะเฮายังพันพากันมานั่งสลงกินข่าจักเถื่อนเนาะพี่น้องมาแล้วจึงมานั่งเนาะเอาไว้ท้าเบาเตียงพึ่นมาก,ก่อนเนาะจึงเฮ็ดแนวกิน พากันสลงโต๊ะใหม่เนาะบ่าวเ,เตียงพิ่มาเยี่ยมมายามก่อนงามพี่น้องเลยนั่งได้ซิบคนเลยพักนี้นะนั่งได้สามคนตั้งตัวนั้นนั่งได้สองกับพุดีเป็นซิบคนสุเพื่อนเอาตุกนามาตั้งไว้กินเน,ะนาะน้ำกินส้างเฮาสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงซัมนี้ก่อนเด้อพี่น้องแล้วสาวซุกจะอัปเดต เ่าวอา้เพื่อนสร้างบ้านกับทีมงานให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งเอยๆเนาะพี่น้องเอฟซีเพื่อนว่าแบบมักเบิ่งเนาะขันบอได้เบิ่งเลยกินข้าวบบแซ่เพื่อนว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวาสาวซขเซโนว์บิวตี้ในเดอพ่อแม่พี่น้องสบายดีบาย